ค่ายทหารสหราชอาณาจักร ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ได้รับพิกัดจาก เอ ซี หนึ่งสองเก้า แล้วครับท่าน ผมกำลังจะถึงเป้าหมาย Sniper Elite ห้า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว กดดันขึ้น เดี๋ยวเราจะเอาปืน sniper นะครับ ให้อ๋อยิงเข้าเป้าตรงนี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ